อ้าวแล้วเรื่องอาหารล่ะครับที่ concept หลังๆที่มีคนพูดเรื่องอาหารกันเยอะมาก
ใช่ค่ะอาหารก็เป็นอีกอันหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ลืมพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีเรื่องของเขาเรียก high glycemic index ก็คือมี ค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบช็อกโกแลตนมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนมสดนมพร่องมันเนยพวกนี้ค่ะ
ครับ
มันจะมีการกระตุ้นไอตัว IGF-1 มันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายมากขึ้นค่ะพวกนี้ก็จะทำให้เกิดสิวอักเสบตามมาได้แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคือเรื่องอาหารเนี่ยไม่ได้แปลว่า
ใช่
กินอาหารที่ดัชนีน้ำตาลสูงแล้วจะเป็นสิวทุกคนนะคะก็คือบางคนก็กินแต่ว่าไม่เป็นสิวก็คือนี่มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเราอาจจะลองแบบ
อืม
ไปดูว่ากับตัวเองอ่ะเป็นสิวหรือเปล่าเพราะบางทีเราก็จะแนะเวลามีคนไข้มาถามว่าแบบต้องงดอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็มักจะแนะนำว่าก็ลองไปงดอาหารพวกนี้ดูนะสักเดือนนึงอะไรเงี้ยถ้าสิวเราหายสิวอักเสบน้อยลงอันนี้น่าจะเกี่ยวแต่ถ้าสิวอักเสบเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เราอาจจะอยู่ในกลุ่มคนที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับด้านอาหารนะคะ
ครับ